สบายดีพี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Dam เมืองชนเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวดำมาเฮ็ดอ่างกบเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดโตก่อนเนาะมันกะบ่ได้อีก เพราะว่าเฮาบ่ได้มีการวางแผนก่อนเนาะ มีแต่ว่าพากันมาเฮ็ดเลย แล้วบัดนี้มาเบิ่งตามหลังแล้วมันบ่เหมาะสมเนาะ ก็เลยมาเลือกสถานที่ใหม่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดมันก็ยังบ่ได้ไปฮอดไสเนาะ โตนั้นก็ถอดแต่เอาผ้ายางลง เดี๋ยวเฮารื้อขึ้นมาใหม่ แล้วเฮาสิย้ายมาใส่อยู่สวนหญ้าเลยเนาะพี่น้อง บาดนี้เฮ็ดอยู่สวนหญ้า เพราะว่าเฮ็ดอยู่หั่นมันก็บ่เหมาะสมเนาะ เพราะว่ามันบ่มีฮั้ว เดี๋ยวก็งัวสิไปดุด คันถ้าเฮาปลูกอันพืชปลูกหยังใส่เนาะ ย่านงัวไปหลกไปดึง เฮาก็เลยเลือกเข้ามาเฮ็ดอยู่ในฮั้วสวนพี้เลยบาดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย ນີ້ຕອນນີ້ກະວາງຜ້າຢາງສຳເລັດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຖົມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງບໍລິເວນຮອບໆນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຈົ່ງແມ່ນເປັນທາງນ້ຳໄຫຼເນາະ ຈົ່ງແມ່ນບ່ອນລະບາຍນ້ຳເນາະ. ດຽວເຮົາເອົາດິນຕັນເອົາກໍໄດ້ເນາະ ຫວ່າງນີ້ ເພາະວ່າມັນຈະເຈາະເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຈະສ່ຳນີ້ເນາະ. ດຽວເຮົາເອົາດິນໃສ່ນີ້ມັນກໍຢູ່ແລ້ວ ນ້ຳມັນກໍບໍ່ຊຶມດອກເນາະ. ຄັນຖ້າມັນຊຶມ ເຮົາກໍເອົາຜ້າຢາງຮອງອີກ ເຮົາຈັ່ງເອົາດິນມາເຕັງກໍໄດ້ເນາະ. ນີ້ທາງນີ້ມັນເປັນດິນຕ່ຳເນາະ ຍາມເຮົາລະບາຍນ້ຳ ເຮົາປ່ຽນນ້ຳ ມັນກໍເປັ່ງອອກທາງນີ້ເລີຍເນາະ. ບໍລິເວນຮອບໆກໍເນາະ ບໍ່ດຳສວນຫຍ້າຊະເນາະ ໃຫ້ມັນເປັນແບບທຳມະຊາດເລີຍ. ຢາກຢູ່ສວນ ດຽວເອົາຫຍ້ານິວເປຍເນາະ ມາປູກໃສ່ອີກຮອບໆນີ້ເນາະ. ກໍຊິເຮັດບໍ່ກວ້າງປານໃດດອກເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາປະມານຈາກຂ້າງອ່າງນີ້ປະມານ 80 ເຊັນ ຫຼືວ່າແມັດໜຶ່ງກໍພໍແລ້ວ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ກົບຢູ່ນ້ຳຫຼາຍກວ່າບົກເນາະ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຂຸດຂຸມເປັນຮ່ອງແລ້ວແລ້ວເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຮ່ອງແບບນີ້ເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາຊິເອົາແຍງເນາະ ວາງຮອບເນາະ. ດຽວເຮົາຊິຂຸດຫຼັກຕາມຫຼັງເນາະ ດຽວເຮົາຖົມ ເອົາແຍງລົງແລ້ວເຮົາຖົມແລ້ວກ່ອນເນາະ. ແມັດ 20 ເນາະພີ່ນ້ອງ ແມັດ 20 ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ຮອດແມັດ 20 ດອກ ເພື່ອເຮົາຖົມດິນລົງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຫຼັກກໍຕັດບໍ່ໄກເນາະພີ່ນ້ອງ ຕັດເອົານຳຂ້າງປ່າແຖວນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວຫຼັກ ເພາະວ່າສວນຢູ່ແຄມປ່າເລີຍເນາະ.
ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ตัวนั้นสิจ่งแม่นเป็นทางเข้าก็เหลือแต่น้อยหนึ่งเนาะ เฮาปรับปรุงเอาเล็กน้อยแล้วก็ได้ทางเข้า ที่จ่งทางนี้ พอดีแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้จักโมงวะ 12 โมง 32 เนาะพี่น้อง เฮ็ดประมาณ 9 โมงเนาะพี่น้อง ก็เหลือแต่นี่แหละเนาะ ใส่ผ้ากันแสงทางเทิงเนาะ เพราะว่ายังปะโล่งอยู่ นี่ก็สูงเติบ ประมาณ 2 เมตร 50 เนาะพี่น้อง ทางสูงนี่ หัวหน้าเพิ่นกำลังออกมากวด <laughs> ผ่านอยู่บ่ตัวนี้
แต่ว่าน่าจะให้น้ำหลายกว่าบ่อนบก
เฮาก็ต้องปลูกใส่เนาะพี่น้อง เพราะว่าคันถ้าสิเฮ็ดอันน้ำหลายบ่อนบกกว่าบกคือเพิ่นเว้านี่ มันก็สิบ่มีบ่อนปลูกอันนี้หลายเนาะ คันถ้าว่าสิ อันนี้เฮาเฮ็ดบ่เป็นให้มันอยู่บกนำแน่เนาะ คันถ้าว่าอยากเฮ็ดบ่อนนั้นที่ว่าให้กบอยู่น้ำหลายกว่าบกนะ เฮาก็ต้องไปเฮ็ดอยู่หนองอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เฮ็ดเป็นกระสัง เฮ็ดแบบแยงลอยเลย ตัวนี้อยู่บกเนาะ
อันน่ะ บัดนี้เด้ อันนี้เอาย่อขึ้นมาบัดนะ
ตัวนี้ระบายน้ำเด้
ยามบ่ระบายเด้
ยามบ่ระบาย เฮาขุดดินถมเอา ขุดดินนี่ให้มันเต็มอันนี้เลยเนาะพี่น้อง บ่ซึมเนาะ รับประกันว่าบ่ซึมตัวนี้ คันถ้าว่ามันซึม เฮาก็ใส่กระสอบเอาก็ได้ตัวนี้ ใส่กระสอบปูทางหน้าแหละ เฮาเอาดินลงก่อน แล้วใส่กระสอบปู แล้วเฮาเอาดินมาถมกระสอบอีก
เฮาเอาอิหยังใส่ทางพื้นแล้วให้มันสูงขึ้นบ่ได้บ่
บ่ ผ้าสิขาด เฮาบ่อยากต้องผ้าเนาะ อันนี้เป็นบ่อระบาย แล้วสิหาหินมาเต็งเนาะพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้มันสูงเนาะทางนั้น คันมันสูงกว่าแล้ว เวลาฝนตกเนาะ มันสิเป็นคลองน้ำหว่างนี้ ก็น้ำก็บ่แห้งปานใดดอก แต่ว่าหาหินมาเต็ง เพื่อความรับประกันเนาะ เพราะย่านน้ำเซาะ นี่ตัวนี้ก็หาหินมาเต็งใหม่เนาะ เพราะเป็นคลองน้ำ นี่พี่น้อง เวลาฝนตกก็น้ำมันก็สิลงมาใส่คลองเลยเนาะ มาใส่บ่อเลย และเดี๋ยวน้ำมันก็สิล้นออกทางนี้เลย เฮาสิเอาแป้นใส่อีก กะว่าให้มันได้ระดับอันส่ำอ่างเก็บเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้อง หว่างนี้จะมีแดดนำแล้วก็ฮ่มนำตลอดหมดมื้อเลยเนาะ คันถ้าว่าตะเว็นขึ้นทางตอนเช้าทางนั้นเนาะ มันจะคาฮ่มตัวนี้เนาะ กอไผ่กับกกดู่กกนี่เนาะ กกสาดนี่เนาะ แล้วมันจะมีแสงแดดส่องเข้ามาเด้ เพราะว่ากกไม้บ่หนาตึบเลยเนาะ แล้วตอนแลงจะมีกอไผ่อีกทางนี้ นี่พี่น้อง ก็จะมีแสงแดดส่องเนาะ ตอนนี้ 12 โมงก็จะมีแสงแดดเข้ามาข้างหนึ่งนี่เนาะ นี่ทางกลางบ่อเนี่ยก็มีเล็กน้อยเนาะ สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่แหละเนาะพี่น้อง นี่เป็นฝีมือของบ่าวดำเนาะพี่น้อง คันถ้าว่ายังบ่คักตัวใดกะให้คอมเมนต์บอกบ่าวดำอีกก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วสิปรับปรุงอีก บ่าวดำก็บ่มีความรู้เนาะ แต่ว่าเฮ็ดไปเนาะ เบิ่งตามยูทูบเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดตามที่ FC แนะนำมาเนาะ หลายๆท่านเนาะ ก็ขอบมุกขอบใจเด้อ ก็บ่ฮู้ว่าสิถืกวิธีหรือบ่เนาะ ก็คันว่าบ่ถืกอีกก็ให้บอกอีกเทื่อหนึ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์อยู่ด้านล่างไว้เนาะ เอามาฮอดนี้ก็บ่าวดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่าวดำขอโตลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย